ก่อนจะเริ่มคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะฮะที่คอยตามให้กำลังใจตลอดเลยนะครับโหต้องบอกเลยว่าเป็นกำลังใจมากๆเลยนะครับอืมแล้วก็คลิปนี้นะฮะมีน้องคนหนึ่งขอเข้ามานะให้ทำโหมด Battle Royale เลยครับแบบว่าโหมดที่มาเข้ามาใหม่เลยนะน้องบอกอย่างนี้ก็เลยแบบนะฮะเออจะทำให้นะครับโอเคน้องบอกมากกันไปหรือเปล่าไม่นะฮะไม่เยอะเลยนะครับพี่ก็จะทำคลิปมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับก็กดติดตามด้วยล่ะเอาละเริ่มกันเลย Call of Duty Mobile มาแล้ว สนับสนุนโดยคอรอดน้อย <laughs> มาแล้วครับ มีคนญี่ปุ่นด้วยเหรอด้านข้างเราน่ะ Here we go ครับไปเลยฮะโอเค ผมขอแยกออกจากเพื่อนกันแล้วกันนะฮะ จะลงคนเดียว ลงไหนดี แถวนี้รู้สึกว่าจะเถื่อนนิดหน่อยนะฮะ ยิงกันนะว่าเล่นเลย รู้สึกว่าวนนั้นจะมีคนเยอะนะครับ ไม่เป็นไรครับเราไม่ซีฮะ ปะ หาของฮะทีนี้ เอ้ยเอ้ยได้ยินเสียงคนมาแต่ปืนไม่มีเลย เจอละเจอละ <laughs> เฮ้ย คิว เก้า สวยเลย หาคนฮะ โอเคตอนนี้หาลูกปืนไว้ก่อนดีกว่าหาเสบียงไว้เยอะนะแต่ว่าตายไปก็ไม่คุ้ม เมื่อกี้ได้ยินเสียงเอ้ย มาสองคน ยิงยิงเอ้ยดาวสวย รีบฆ่าเลยฮะก่อนจะเพื่อนมาชุบอืม เหลือคนหนึ่ง เหลือคนหนึ่งเหลือคนหนึ่งโอเคนั่นเพื่อนเรานี่ ว่าไงเบอร์สอง เฮ้ยเพื่อนเรายิงใครเอ้านี่นี่กูไอ้หำ เดี๋ยว เพื่อนมันยิงเรานะฮะโอ้เพื่อนใจเย็นนะ นี่เราเองเพื่อน โอ้โหนี่ นี่มีการยิงกันด้วย เพื่อนเราน่าจะไม่ทันได้ดูชื่อนะฮะน่าจะกำลังแบบเฮ้ยมาอยู่กับฉันอย่ามาอยู่กับฉัน โอเค โอ้โหเมื่อกี้เป็นฉากที่ฮามากกันเนี่ย อันนี้คือ อะไรเนี่ยที่ชาที่อัพอาวุธเหรอ ใช่ไหม หรือว่าที่สุ่มอาวุธไม่แน่ใจนะแต่ว่า อยู่แถวนี้นานไม่ค่อยได้อันตราย เอาเลยครับ อ่ามาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหน เสียงเสียงคนในอาคารนี้โอเค เข้าไป ได้เกาะด้วยสวยฮะโอเคเป็นไงบ้างท่านผู้ชมฮะช่วงนี้การบ้านเยอะหรือเปล่านะครับ <laughs> ของผมก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็นะก็ค่อยๆทำนะครับ ใช่ไหมเราไม่ต้องรีบทำใช่ไหม เราสายแบบสายชิวๆใช่ไหมฮะ การบ้านทำแป๊บเดียวมันก็เสร็จใช่ไหมผู้ชมนะฮะ เฮ้ยผมผมเคยเป็นนะแบบว่าเวลาแบบมีการบ้านก็แบบอ้ายมีอีกแล้วเหรอเครียดอะไรอย่างงี้นะแต่จริงๆแล้วก็ถ้าแบบเราแบบเปลี่ยนจากเวลามานั่งคิดว่าจะทำยังไงท่านนี่เรามาทำเลยดีกว่ามันจะง่ายนะเราก็จะเสร็จเร็วอย่างงี้ นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จะเป็นไลฟ์โค้ดเลยนะ <laughs> ไม่ใช่นะมา ทำไมเราหาคนไม่เจอเลยเนี่ยเดินทั่วละ ทำไมมันหาคนไม่เจอเนี่ย เฮ้ยจริงจัง ผมไม่เจอคน เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วมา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 ให้เป็นเหยื่อหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเหมือนกันนะเจ็บเหมือนกันนะ YouTube มาแจ้งเตือนเลยตอนนี้แจ้งอ้า YouTube โอ้ย โอ้
Hello, motherfucker.
ยา โอ้ยเมื่อกี้มันอะไรกันนี่โอ้โห นานๆทีเจอคนนะฮะมาเจอมาเจอ <laughs> มาเจอแล้วก็ตายเฮ้ยนั่นมันนี่ไงนี่ไงฮะเราเจอคนละ จะไปไหนจ๊ะ นี่โอเคเรียบร้อยครับอืมได้สักหนึ่งคิวก็ยังดีนะฮะ หาคนไม่ค่อยเจอเลย เฮ้ยเสียงคนแถวนี้นั่นมันเพื่อนเรานี่ เพื่อนเรายิงกับใครน่ะ ด้านล่างเหรอ ไหน แล้วเพื่อนยืนทำอะไรเนี่ย <laughs> เพื่อนบอกไม่มีอารมณ์เล่นละ เดี๋ยวนะฮะอันนี้กล่องอะไรเอาไม่มีอะไร เดี๋ยวนะ เราต้องหายิงคนนะผมอยากยิงคนนะคนอยู่ไหนไม่รู้อะ ไหนเอ่ยเดี๋ยวเดี๋ยวด้านล่างด้านล่างด้านล่างนี้เสียงใกล้มาก เจอละหนึ่งนี่ไงนี่ไง โอ๊ยใส่ลูกปืนแป๊บ ไงเจอแล้วเจอแล้ว โอเคเรียบร้อยดาวครับ สวยสวัสดีจ้าเพื่อน สนใจไปเที่ยวทะเลไหมอ้าเที่ยวทะเลนะรู้จักไหมเพื่อนอืม อืมเรียบร้อยครับ ปืนเหมือนกันนี่ ลมมันเพิ่งเกิดมานะฮะโดนผมตุยซะละ <laughs> ขอเอาคืนบ้างนะฮะผมก็เดินแต่คนอื่นตุยเหมือนกันนะเฮ้ย โอ้โหเสียงปืนนี่มองมันมากนะฮะแต่ว่าไปหาไม่เจอเดี๋ยวเดี๋ยว ด้านบนนี่เหมือนจะได้ยินเสียงเฮ้ยนี่ไง ยังไม่ดาวมันยังไม่ดาว ยิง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  สวยมันเกาะแตก สวยเพื่อนยิงเลยสวย โอเคฮะ teamwork teamwork เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีเพื่อน down มีเพื่อน down อ๋อเรียบร้อยเพื่อนตาย นี่ไงฮะคนนี้ฆ่าเพื่อนเรา เจอแล้วถึงเพื่อนจะจะเป็นเออแต่นั่นก็คือเพื่อนฉันไอ้หำ เอาไงอะโดนทั้งหน้าด้านหลังอะ โอ้ยโอ้โหมันหลบอย่างนี้เหรออืมเอ้าลูกปืนหมด เฮ้ย ลูกปืนหมด โอ้ยเอาดวลมีดกัน เฮ้ยจะไปไหน หวัดดี เออ เออไอ้เอาหาย อ๋อนี่ไงฮะเรียบร้อยดาว มีน่าจะ damage แรงมาก <laughs> โอเคครับได้เกาะโอ้โหสุดยอดเลย thank you so much เพื่อนเฮ้ยเราได้ลูกซอง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมีคนมีคนยิงเราอ่ะ โอ้โหใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น สหายเราเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ เราเพื่อนกันนี่ <laughs> เฮ้ย คิว คิว เก้าเนี่ย ว้าวเดี๋ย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 ว ว้าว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 ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว มันอยู่ฝั่งนี้ มันวิ่งไปฝั่งนี้ นี่ไง เรียบร้อยครับโอเค <laughs> โอ้โห เมื่อกี้เขาพากันทะเลาะกันอยู่นะฮะ โอ้โหนี่มันเหมือนสงครามเลยเนี่ย ยิงช่วยเพื่อน อ่ายิงช่วยยิงช่วย สวย โอ้ด้านหลังมาอีกแล้ว ด้านหลังมาอีกแล้ว ด้านหลังมาอีกแล้วยิงยิงอือหือแหลกๆนิดหน่อยฮะขออภัยด้วยนะครับ เรียบร้อย นี่ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน นี่ไงนี่ไงอีกตัวหนึ่ง หมอบอะไรแถวนี้ ฉันอยู่นี่ไงรู้ไหมอืมเรียบร้อยฮะ มันไม่รู้ตัว ไอ้นี่ทำอะไรเนี่ยมาก้มอะไรก้มส่องไข่ตัวเองอะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เอ้ยโหปืนรอบด้านเลยไปละไปละ อยู่บ่ได้ นี่ไงนี่ไง เออเรียบร้อยครับ เฮ้ยด้านข้างมา ด้านข้างมาหนึ่งด้านข้างมาหนึ่ง เสร็จหนึ่งโอเค ว้าย เยอะซะเหลือเกิน ด้านล่างมีอีกเหรอ ไหนอะ นี่ไง สวย เอาลูกปืนหมดโอ๊ยไม่เหลืออยู่นี่มาหมดตรงไหน เฮ้ยเอ้ยมันมาอีกแล้ว มาแล้วมาแล้วด้านข้างด้านข้างหนึ่งสอง โอ้โหลูกปืนจะหมดละโอเค ผมว่าต้องใช้ลูกซองแล้วล่ะ มือ ปัง เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันเยอะเกินเยอะเกินเอาเพื่อนด้านราคาเนี่ยด้านข้างนี่เพื่อน นี่ยิงมันยิงมัน แป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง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 อือหืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยโอ้มันฆ่าเพื่อนเราเหรอเมื่อกี้เอ้ยอ้าวมาจากไหนใครมาไอ้ไอ้ไอ้มันมาจากไหนอือหือนัดเดียวจอด เดี๋ยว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  มาจากไหนบ้างวะเนี่ย ชิบหายละ อือหือจริงๆเลือดแค่นี้ไม่จำเป็นต้องฮิวนะเนี่ย อะไรอะไรมาทำอะไรแถวนี้ โอ้โหนะฮะ นี่ จังหวะนี้นะครับบอกเลยว่าเทพมากนะครับเขาเนี่ยเทพ <laughs> ไม่ใช่ละเฮ้ย ไอ้ จะมาบังหน้าทำไม ชิบหายแล้วลูกปืนหมดอือหือไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ขอลูกปืนหน่อยขอลูกปืนหน่อยสวยสวยกระชากปืนใส่ลูกปืนใส่ลูกปืนมันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดนอยู่ มันยิงไม่โดนอยู่ เออเอามันตก ระหว่างจะมาฆ่าฉันฉันไปก่อนละ เรียบร้อยโอ้โหนะฮะ ช็อตเมื่อกี้บอกเลยว่าชุลมุนนะฮะอ๋อเรียบร้อย เราได้ที่หกนะครับท่านผู้ชม อย่าอย่ายอมแพ้ทีมคุณยังสู้อยู่ <laughs> โอเค โอ้โหนี่ไงทีมเราเอาเพื่อนทำอะไรเนี่ย เพื่อนบอกกำลังดักฆ่าอยู่นะ เหลืออยู่สามคนนะฮะ นี่เราตายคนแรกเลยเหรอ อ๋อเราอ๋อเรากดยอมแพ้เหรอ หรือว่ามีกดยอมแพ้ด้วยเหรอเนี่ย โอเค <laughs> เรียบร้อยเพื่อนเราอ้อ เออเพื่อนตายแล้ว เฮ้ยเหลือแค่สองคนนะฮะ โอ้โหเพื่อนโชว์แบ็กแมนนี่ <laughs> มาละยังไงดีเพื่อน เอาไงดียังไงยังไงยังไง เฮ้ยไม่โดนไม่โดนยังไงไม่โดนไม่โดนโอ้ โอ้โหเรียบร้อยฮะผู้ชมได้ที่สามนะฮะเอ้ยอย่างนั้นก็ติดอันดับ top สิบนะฮะเออยังดี <laughs> โอเค นะครับสำหรับ เอ่อโหมด Battle Royale นะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดโหมด Battle Royale นะครับเวอร์ชัน map ย่อแล้วนะฮะก็สำหรับน้องที่บอกให้พี่เล่นนะก็นี่แหละเล่นดูแล้วนะฮะ ถ้ามัน lag นะฮะก็ขออภัยด้วยนะครับมือถือพี่ไม่ไหวจริงๆนะพี่บอกแล้วนะฮะ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าเป็นไงก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ บ๊ายบายครับจิ้ว